ซีนอน08ตาทองนะครับ งานติดลูก ลูกดกมาก สีเขียวนวล นี่ นี่ส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับพ่อค้าค่อนข้างชอบ ความยาวพอดี 12 เซน เขียวนวลไม่เข้ม สีนวลมาก ทนโรคครับขึ้นค้างเก่ง ลูกสวย ดกมากครับ เมื่อวานได้ตันกว่าๆวันนี้คนงานน่าจะไม่พอ กะประมาณตัน7ปลูกประมาณ4 ไร่นะครับ นี่ครับ ลูกสวยมาก อย่างเนี้ยต้นเดียว สีลูกนี้ก็เป็นเบอร์สวยหมดเลย เกษตรกรชอบมากครับ ปลูกในรอบที่3แล้ว พันธุ์ใหม่ สีนอนนะครับ พันธุ์นี้ดาวทอง เชื่อใจได้เลย พันธุ์ใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้าพื้นที่เมื่อ เดือนมีนา ตอนนี้ก็เริ่มรู้จักกันละ ข้อดีคือลูกสวย ติดข้อติดงอน้อยนะครับ คนคัด ใส่ถุงก็คัดง่าย ก็สีเป็นที่ต้องการของตลาด สีนวลมากครับ แตงแบบนี้พ่อค้าชอบสีมุมเมือง เจ้านี้ก็ประมาณประสบการณ์ประมาณ 20 ปีนะครับปลูกแตงกวา สวยมาก ตอนนี้โควิดตลาดปิด ราคาก็ ยังพอได้ครับ เฉลี่ยโลละ8 บาท 9 บาท ถ้าโรงเรียนเปิดถ้าไม่ติดโควิดก็น่าจะ10 กว่าบาท สวยมากครับ สีนวล แตงพิจิตร เขียวสวย พ่อค้าชอบมากครับสีนี้ ก็ดูเป็นแตงสมบูรณ์ ไม่มีโรค ครับ ยังไงก็ลองศึกษาดูนะครับ แตงกวา ของตาเราทองก็มีพันธุ์หลากหลายนะครับ อยู่ที่แต่ละพื้นที่ชอบแบบไหน ถ้าสี่มุมเมืองก็สไตล์นี้แหละครับ เขียวนวลยาว 12 เซน มาตรฐาน กลุ่มนี้ก็เป็นมืออาชีพ ค้าตลาดสี่มุมเมืองให้การยอมรับนะครับ ดูครับติดเป็นพวงเลย กลุ่มพิจิตร อันนี้ก็ทำค้างแบบอุโมงค์นะครับ แบบกระโจม ไม้ค้างประมาณ3 เมตรครึ่ง ปลูกรอบหนึ่งก็ได้มาสัก สามเที่ยว 4 เที่ยวครับ แล้วแต่แปลง ปลูกซ้ำที่ได้ เดี๋ยวนี้แตงกวาเกษตรกรเริ่มเก่งแล้ว เขียวนวลสวย สเปคตลาดสี่มุมเมือง นี่ครับ อยาก ปลูกแตง ได้ราคาดี พ่อค้าไม่ติก็ พันนี้ครับ แนะนำเลย ถ้าเราปลูกมาสีขาวจัดหรือว่าสีเขียวจัด พ่อค้าก็ จะติได้ พอติก็หาเรื่องกดราคา แต่ถ้าสีสวยๆขายง่ายแบบนี้ก็ จะแย่งกันซื้อครับ ราคาก็จะไม่เกี่ยง แต่ก็อยู่ที่การคัดอีกที ถ้าเราคัดแบบซื่อสัตย์ไม่ยัด ก็ค้าขายได้อีกนานนะครับ แตงกวา แปลงนี้ก็กะประมาณ20 มีดพอแล้วครับ ได้วันละ10,000 กว่า ช่วงนี้ปัญหาที่เจอคือดอกตัวผู้เยอะ พันธุ์ทั่วไป แต่พันธุ์นี้ก็คือติดตัวเมียแต่ลูกโคนเลย ปัจจัยหลักคืออยู่ที่ สายพันธุ์แล้วก็วิธีการจัดการนะครับ บางคนก็ใช้แปลงเพศ บางคนใช้แล้วก็ไม่ติด มีหลายปัจจัย อันนี้ไม่มีฟอเลย สวยมาก ครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ว่างๆก็จะ อัปเดตเรื่อยๆ ช่อง YouTube ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมก็จะเข้าแตงกวากับพริกเป็นหลัก แล้วก็มีแตงร้านนะครับ วันหลังจะอัปเดตพริกกับแตงร้าน สวยมาก โอเค ขอบคุณครับ